สวัสดีครับพี่น้องครับผมนะครับผม พบกับผมอีกแล้วครับพี่น้องครับผมผู้ใหญ่บ้านเกาหลี Channel ครับสวัสดีครับ เมืองบรรยากาศยามมื้อแลงพี่น้องครับผม บรรยากาศยามมื้อแลงหลังเลิกงานนะพี่น้องเนาะ ครับผม บรรยากาศเงียบสงบดีนะพี่น้องครับผม เกาหลีนี่เป็นเมืองที่เงียบสงบนะครับผมอากาศหนาวหนาวพี่น้อง อากาศเย็นแฮงพี่น้องครับผม ครับมื้อนี้ก็มีแนว มาบอกสู่พี่น้องฟังคือเก่าแล้วครับผมพี่น้องครับผมเพื่อเป็นแนวทางนะครับผม ในการตัดสินใจนะครับผม ก่อนที่มาทำงานเกาหลีใต้นะครับผม สำหรับคนที่ <coughs> สอบเสร็จแล้วนะครับผมเตรียมตัวกำลังสิสอบรอบหน้านะครับผมก็สิมีแนวมาเว้าให้ฟังนะครับผม ครับผมผู้ใด สนใจเข้ามาฟังเมืองนะครับพี่น้อง เอาไปประกอบการตัดสินใจมั้งนะครับเพราะว่า ก่อนสิเรียนจบแล้วก่อนสิสมัครสอบเขาจะให้ลงงานนะครับผมเดี๋ยวผมสิมาเว้างานให้ รูปแบบงานนะครับผมว่าเป็นจังไดแน่นะครับผมทั้งงานก่อสร้างเกษตรแล้วก็โรงงานเนี่ยนะครับผมสิมาเว้าข้อดีข้อเสียให้พี่น้องฟังนะครับผมว่า เป็นแนวทางนะครับผมให้พี่น้อง ให้พ่อแม่พี่น้องนะครับผมได้ตัดสินใจว่าสิลงงานอีหยังดีเนาะครับเนาะครับผม เริ่มงานแรกกันเลยพี่น้องงานแรกคืองานก่อสร้างพี่น้องเนาะเงินหลายเขาว่าก่อสร้างเงินหลายนะครับผมก็หลายอีหลีครับพี่น้องก็ ผมคิดว่าก็สตาร์ทกันก่อสร้างนี่ก็สตาร์ท ปีแรกผมมาก็สตาร์ท2.7 ล้านนะครับผมครับผมก่อสร้างในเงินหลายข้อดีคือว่าได้เงินหลายนะครับก่อสร้างครับผม นะครับผม ได้เงินยังแต่ว่าซุมื้อนี้ครับผมก่อสร้าง ขั้นต่ำก็ได้อยู่2.4 ล้าน 2.5 ล้านแล้วครับเนาะครับผมข้อเสียของก่อสร้างตอนนี้นะครับผม สถานการณ์ตอนนี้ก่อสร้างนะครับข้อเสียคือว่านะครับผม ย้ายงานกันยากนะพี่น้องย้ายงานยากนะครับผม ย้ายงานยากแล้วก็ ซุมื้อนี้วันหยุดหลายนะครับพี่น้อง หิมะตก หนาวแห้งก็เฮ็ดงานบ่ได้ก็ต้องหยุดนะครับพี่น้องเขาจ่ายเฮาเป็นรายชั่วโมงนะครับผมเฮาก็สิบ่ได้เงินจุดนั้นนะครับผม นะครับผมนี่แหละครับคือข้อเสียของก่อสร้างนะครับผมข้อดีก็คือว่านั่นแหละครับ มองได้หลายก็ได้หลายอีหลีก่อสร้างนะครับเนาะ3 ล้านกว่าก็มีนะครับผมแต่ว่าเฮ็ดก็เฮ็ดหนักอีหลีนะครับผมมีแบกมีหามนะครับผม แบกหาม นะครับผมงานหนักคือกันนะครับผมหนักตามเงินนะครับผม เงินหลายงานก็หนักหลายนะครับผมข้อเสียก็คือว่านั่นแหละครับพี่น้อง วันหยุด เดือนหนึ่งเดือนสองเนี่ยบ่ได้เฮ็ดงานนะพี่น้องเงินหน่อยนะพี่น้อง ครับผมแล้วก็หิมะตกหนักนะครับผมหนาวแห้งนะครับผมบ่ได้เฮ็ดงานนะครับบ่ได้เงินนะครับพี่น้องเนาะ ครับผม นี่นะครับสำหรับงานก่อสร้างนะพี่น้องเนาะ เพราะว่าผมเองก็เฮ็ดงานก่อสร้างอยู่นะครับผม <laughs> นะครับผมผู้ใดอยากฟังอย่างไรก็เนี่ยทักเข้ามานะครับผม ในเพจของผมหรือว่าช่องของผมนะครับผมช่องผู้ใหญ่บ้านเกาหลี Chanel นะครับเนาะ ส่วนงานที่สองนะครับผมเป็นงานเกษตรนะพี่น้อง งานเกษตรนี่มีเกษตร2แบบนะครับผมเป็นเกษตรที่ว่าเฮ็ดอยู่น้ำสวนผักผลไม้สวนอหย่างเนี่ยครับนี่คืองานเกษตร อีกเกษตรหนึ่งคือว่าเกษตรปศุสัตว์นะครับผมเลี้ยงเป็ดเลี้ยงหมูนะครับผมเลี้ยงงัวนะครับผมนี่คืองานเกษตรปศุสัตว์นะครับผม งานเกษตรนั่นคือว่า มันได้เงินหน่อยนะครับผมคือว่าสตาร์ทกับ สตาร์ทล้านแปดนะพี่น้องเนาะแต่ว่าเขาก็สิปรับขึ้นให้ เรื่อยๆนะครับผม นะครับผมแต่ว่าผมมีงาน นี่มาแนะนำเลยนะครับผม งานเกษตรปศุสัตว์นะครับผมแนะนำเลยนะครับผมผู้ใดอยากเห็นงานเกษตรให้ลงเกษตรปศุสัตว์นะพี่น้อง มันดีหม่องไหนนะครับผมเป็นยังคือยังแนะนำให้ลงงานเกษตรปศุสัตว์นะครับผมมันขอดีมันอยู่หม่องนี้ครับพี่น้องเงินเดือนหน่อยเป็นยังคือยังแนะนำติ เงินเดือนมันหน่อยก็แม่นอยู่ครับผม นั่นๆยอมรับว่าเงินเดือนหน่อยแต่ว่านะครับผม เต็มที่กับสตาร์ทเต็มที่กับเงินเดือนกับ2.2 ล้านเนาะงานเกษตรปศุสัตว์นี่เนาะเพราะว่าหมู่ผมเห็นอยู่นะครับผม แล้วข้อดีของเขาคือนะครับผม งานเกษตรปศุสัตว์นี่ถ้าสมมติว่าเฒ่าแก่ เขาเห็นเงาเห็นงานดีนะครับผมเห็นงานดีนะครับผมขยันขันแข็ง <coughs> นะครับผมนั่นแหละ เขาก็สิสมมติว่าเขาหมดแท็กเนาะ สมมติว่าเขาครบแท็กปุ๊บ เฒ่าแก่เห็นเขาเห็นงานดีนะครับผมขยันขันแข็งเขาก็ติดต่อแท็ก2ให้เขา ทันทีเลยพี่น้อง นะครับผมโดยไม่ต้องกลับไปสอบมาใหม่นะครับผมก่อสร้างนี่ ยังต้องกลับไปนะครับครบแท็กแล้วต้องกลับบ้านสอบมาใหม่นะพี่น้องนั่นแหละครับผมคือว่ามันเสียเวลานะครับผม เพราะถ้าว่าเกษตรปศุสัตว์นี่เขาต่อ แท็กให้เลยนะครับแท็ก2ต่อให้เลยนะครับผมกลับไปพักเดือนนึงแล้วกลับมาเฮ็ดงานแท็ก2ได้เลยนะครับผมนี่แหละครับผมถึงแนะนำว่าถ้าผู้ใดสิลงเกษตรให้ลงเกษตรปศุสัตว์เด้อครับเด้อ นะครับผม สุดยอดเลยครับผม ดีมากๆเลยครับผมกฎหมายใหม่ออกมาเนี่ยว่าเขาออกกฎหมายใหม่มาว่าให้ แรงงาน <coughs> ซื่อสัตย์เนี่ย ให้ต่อแท็ก2ได้เลยนะครับผมนายจ้างคนใดสิประสงค์สิต่อแท็ก2กับแรงงานเนี่ยคือว่ามักแรงงานคนนี้อยากต่อแท็ก2เลย บ่ต้องไปหาคนใหม่มา เรียนรู้งานใหม่นะครับผมอยากใส่งานคนเก่า ยังมีอายุนี่ว่าพ่อเฮ็ดแท็ก2ได้นะครับผมเขาก็ต่อให้เลยนี่คือข้อได้เปรียบของเกษตรปศุสัตว์นะครับผม เฮ็ดแบบคล้ายๆโรงงานเลยนะครับผมโรงงานก็ได้แท็ก2แบบว่า แท็ก2เลยนะครับผมต่อแท็ก2ได้นะครับผมแรงงานซื่อสัตย์ต่อแท็ก2ได้คืออย่างโรงงานเลยนะครับเกษตรปศุสัตว์นะครับผม ว่า เป็นหยังคือฮู้ว่าติ เพราะว่าหมู่ผมก็เฮ็ดงานอยู่เกษตรปศุสัตว์นะครับเนาะ เฮ็ดงานอยู่เกษตรปศุสัตว์คือกันนะครับผม เขาก็ได้แท็ก 2 นะครับผม โดยที่ว่าบ่ต้องสอบบ่ต้องหยังนะครับผม คือเป็นนายจ้างเขาเลือกให้เฮาเลยนะครับผม เขาต่อสัญญาให้เฮาเลย ตั้งผมนี่งานก่อสร้างผมต้องกลับบ้าน ครบแท็กแล้วก็ต้องกลับเมืองไทยนะครับผม แล้วก็ไปสอบมาใหม่ ถ้าสิมาก็ต้องสอบมาใหม่นะครับผม นี่แหละครับคือว่าข้อด้อยของก่อสร้างเป็นจังซี่นะครับผม บ่มีต่อสัญญาแท็ก 2 นะครับ ก่อสร้างส่วนหน่อยเลยนะครับผม 90% เลยล่ะครับผม นะครับผม ที่สิได้แท็ก 2 บ่มีนะครับ ก่อสร้างนะครับผม มันเป็นจังซี่นะครับ กฎหมายใหม่เขาออกมาแล้วนะครับพี่น้อง เดี๋ยวไปนี่กะบ่ต้อง กฎหมายใหม่คือว่าบ่ต้องไปพัก 3 เดือนแล้วนะพี่น้อง พักแค่เดือนเดียวกลับมาเฮ็ดงานได้เลยนะครับผม สำหรับแรงงานซื่อสัตย์นะครับผม แท็ก 2 นะครับเนาะ ส่วนโรงงานมันก็ดีอยู่แล้วล่ะพี่น้อง โรงงานเฮ็ดงานได้ บ่ว่าสิฝนตกแดดออกหิมะตกหนาวแฮงบ่แฮง บ่ได้สนใจ เฮ็ดงานได้ตลอดนะครับผม งานอุตสาหกรรมนะครับผมก็ดีอยู่แล้วนะครับเนาะ นี่ก็เป็น <coughs> แนวทางคร่าวๆนะพี่น้อง เป็นการประกอบการตัดสินใจสำหรับคนที่สิมาใหม่รอบหน้าเนี่ยครับผม ที่สิสมัครสอบรอบหน้านะครับผม ครับผม ที่สิสมัครสอบรอบหน้า มาฟังคลิปผมนี่ แล้วก็เอาไปประกอบการตัดสินใจในการเลือกสิลงงานใดงานใดนะครับเนาะ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เป็นไงก่อสร้างเป็นจั่งใดเนาะ แบบนี้แบบนี้ เกษตรเป็นจั่งใด แนะนำให้ลงเกษตร เกษตรปศุสัตว์พี่น้องเนาะ อุตสาหกรรมเป็นจั่งใดเป็นจั่งใด มาฟังคลิปนี้พี่น้องครับผม ผมก็บ่มีหยังหลายพี่น้อง มีข่าวๆ กับมาเป็นแนวทางให้พ่อแม่พี่น้องเนาะ สำหรับคนที่กำลังสิมาในรอบต่อไป หรือว่าในรอบที่ว่าสิเปิดสอบเนาะ นั่นล่ะ นี่เอาไปประกอบการตัดสินใจเด้อพี่น้องเด้อครับผม ผมก็มื้อนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะพี่น้องครับผม <coughs> ฝากไว้ครับผม สำหรับพ่อแม่พี่น้องทุกคนเด้อครับผม ที่รับชมคลิปของผมเนี่ยครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับพี่น้องเนาะ กดซับสไครบ์ติดตามให้ผมนำแน่ครับเนาะ สิได้มีกำลังแรงใจนะครับพี่น้อง มาลงข่าวๆ ดีๆ ข่าวสารดีๆ นะครับผม ให้พี่น้องอยู่เมืองไทย หรือว่าจะเป็นอยู่ต่างประเทศ อยู่ทั่วโลกแล้วครับพี่น้อง ได้มีข้อมูลดีๆ นะครับผม มาให้พี่น้องอีกนะครับผม เป็นกำลังแรงใจให้นะครับเนาะ ครับผม <laughs> ลงไปบางทีคนซับสไครบ์หน่อยก็เฮ็ดคลิปมันเมื่อยเด้พี่น้องครับผม ก็สิคิดรูปแบบใดเนาะพี่น้องเนาะครับผม จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม ซับสไครบ์อีกรอบหนึ่งนะครับเด้อครับผม ครับผม ผู้ใดกดไลค์กดซับสไครบ์นะครับ นอนหลับก็ได้เงินหมื่น นอนตื่นให้ได้เงินแสน ถูกหวยรวยเบอร์เด้อพี่น้องเด้อ สาธุครับผม <laughs> นะครับ ให้เบิ่งบรรยากาศนะ ในมื้อแลงนะพี่น้องเนาะครับผม ครับ มื้อนี้ครับผม ผมผู้ใหญ่บ้านเกาหลี Chanel ก็ขอลาพี่น้องไปก่อนนะครับเด้อครับผม อยู่ดีมีแฮงครับผม อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนนะครับเด้อ คุณพระรักษาครับผม ครับ สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีครับ ลาไปครับ ลาครับผม